เปลี่ยนจากผู้หญิงร้องไห้เพราะผู้ชายมาเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายตาม <laughs> สวัสดีค่ะ พี่แอลนะคะ กลับมาที่ Daily Awakening ปลุกฉันให้ตื่นและเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม เป็นพอดแคสต์ที่พี่ตั้งใจทำแล้วก็เราจะเจอกันทุกวันนะคะ 6 โมงเช้าจุกหัวไว้ซะน่าสนใจเลยใช่ไหม มันคือเรื่องราวที่ผ่านมาของชีวิตของพี่จริงๆ คือเดิมที่สมัยแต่ก่อนเราเป็นผู้หญิงที่ร้องไห้เพราะผู้ชายไม่รัก ร้องไห้อยากให้เขามารัก ร้องไห้อ้อนวอนให้เขาอย่าทิ้งเราไป ไม่ว่าใครต่อใครฉันก็ต้องไปกอดเขาอ้อนวอนให้เขา กลับมารักฉันเถอะ จนกระทั่งวันหนึ่งฉันกลับมาถามตัวเองว่า เราจะต้องการคนที่ไม่รักเราเข้ามาในชีวิตเราได้ยังไงวะ คนที่เขาไม่รักเราต่อให้เราพยายามสักแค่ไหนสุดท้าย เขาก็ไม่กลับมาและเขาก็ไม่รักเราอยู่ดี และยิ่งพอเราพยายามทำให้เขาเห็นว่า เรารักเขาแค่ไหน เราอยู่ตรงนี้เพื่อเขาตลอดเวลา สิ่งที่เขาทำไม่ได้แปลว่าเขาเห็นค่า แต่มันคือการกลับไปกลับมาของเขา เพราะเขารู้ว่าหันมาก็เจอ และเราอยู่ตรงนั้นเสมอ พอฉันเห็นวังวนที่มันวนลูปอยู่อย่างเงี้ย สิ่งหนึ่งที่ฉันพูดกับตัวเองก็คือ ฉันพอละ ฉันไม่เอาละฉันไม่อยากเป็นผู้หญิงที่ต้องไล่ตามผู้ชายอีกละ ต่อไปเนี้ย เขาต้องเป็นฝ่ายไล่ตามฉัน แล้วมันก็เป็นอย่างนั้น มันมีประโยคหนึ่งที่ฉันติดไว้ข้างผนังห้องก็คือ Luxury Brand ไม่เคย discount มันเป็นประโยคที่สมัยก่อนหน้าเนี้ย ฉันชอบผู้ชายคนหนึ่งมาเป็นปีๆ และอยากได้เขามาก ทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตฉันต้องมีเขาเท่านั้น ไม่ว่าเขาจะเทฉันต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง นัดกันกี่ครั้ง เราไปถึงที่แต่เขาไม่เคยมา แล้วเขาก็อ้างโดยเหตุผลต่างๆนานา ว่าเขามาไม่ได้ เราก็ยังรักเขา ให้เขาเทเราแล้ว เทเราเล่า เทเราแล้ว เทเราเล่า แต่พอเขากลับมาพร้อมกับคำขอโทษ หรือพูดจาหวานล้อม เราก็กลับไปเหมือนเดิม พอเขาอยากได้อะไร เราก็ให้เขา บางครั้งเขาแทบจะไม่ได้ร้องขอเลย เราก็เสนอตัวเองให้เขา แต่ทันทีที่เราเปลี่ยน ทันทีที่ฉันเปลี่ยน มันกลายเป็นคนละเรื่อง ฉันค่อยๆเปลี่ยนด้วยการเฟดตัวเองออก เพราะเราค่อยๆได้เรียนรู้แล้วว่าเราไม่เคยเป็นตัวจริง เราไม่เคยเป็นความรักของเขา เพราะถ้าเขารัก เขาจะไม่ทำ ถ้าเขาให้ความสำคัญ เขาจะไม่ละเลย ไม่มีเหตุผลของการละเลยคนรักของเขา ถ้าเขาต้องการและเราสำคัญกับเขาจริงๆ พอเราได้สติแบบนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะต่อไปนี้ ฉันไม่ให้ค่าคนที่ไม่ให้ค่าฉันอีกละ เพราะว่าฉันมีดี และฉันรู้ว่าความรักของฉัน ถ้าใครได้ไปมันโคตรโชคดี ถ้าคนคนนี้คิดว่าไม่เห็นสำคัญตรงไหน ก็ไม่เป็นไร ฉันไปหาคนใหม่ พอคิดได้อย่างนั้น ฉันก็เลยหยุดการติดต่อ ทุกช่องทาง ไม่ลบ ไม่บล็อก ไม่ตัด ไม่บอกลา ไม่ทำอะไรทั้งนั้น จากที่เคยทักไปหาเขาบ่อยๆ เวลาเขาหายไป เคยพยายามอยากเจอเขา นัดเจอเขา ก็หยุด แค่ไปใช้ชีวิตตัวเอง ตอนนั้นฉันก็ลุกขึ้นมาถามตัวเองว่า ฉันอยากทำอะไรวะ ฉันอยากเป็นใครวะ ฉันอยากแต่งหน้าแบบไหนวะ ถ้าฉันสวยวันเนี้ย ความสวยของฉันเนี่ยมันเป็นแบบไหนวะ ผมฉันจะเป็นผมทรงไหนวะ เออวะ แล้วฉันก็ใช้ชีวิตในแบบที่ฉันอยากจะใช้ ลุกขึ้นไปเป็นผู้หญิงที่ฉันอยากจะเป็น ทีละนิด ทีละนิด ถามว่าในระหว่างเส้นทางมีคิดถึงไหม แน่นอนคิดถึงตลอดเวลา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันคิดถึงฉันไปทำอย่างอื่น ฉันไปต่อยมวย ฉันไปวิ่ง ฉันไปยิม ฉันไปเดินเล่น ฉันไปกินข้าว แล้วที่สำคัญ เวลาที่ฉันไปข้างนอก แล้วฉันไปเจอผู้คน ไปเจอผู้ชายใหม่ๆ ไม่ได้เดทนะ ไปเจอตามถนน แล้วฉันก็มานั่งคิดว่า ผู้ชายก็เยอะแยะนี่หว่า แล้วทำไมกูถึงคิดว่ามันดีที่สุดวะ มันเริ่มคิดได้แล้วนะ แล้วสักพักหนึ่งเดินไปสักพักมีผู้ชายหันมายิ้มให้ กูแม่งก็แบบมีคนสนใจกูอยู่นี่หว่า แล้วทำไมกูต้องไปลดแลกแจกแถมตัวกูให้คนที่ไม่เห็นค่ากูวะ มันกลับมาคิดได้ด้วยตัวของตัวเอง พอเราคิดได้แบบนั้นเราก็เลย เอาตัวเองออกไปบ่อยๆ เพื่อไปหาบทพิสูจน์ให้ตัวเองว่าคนอย่างเราอะแค่เขาไม่เอาก็มีคนเอา และโลกนี้ก็ไม่ได้ขาดแคลนแบบที่มีเขาคนเดียวในโลก เราติดอยู่ในความคิดที่บอกว่าอยากได้เขาเพราะว่าเขามีหน้าที่การงานที่ดี เขามีหุ่นที่เราอยากได้ เขามีหลายอย่างที่เราอยากได้ แต่พอเดินออกไปข้างนอกประตู อุ๊ยตายมีคนที่ลักษณะที่เราอยากได้ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วฉันก็ ค่อยๆถอยใจออกมาได้ทีละนิดทีละนิดทีละนิด แล้วพอที่เราไม่สนใจเขาอะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ เราเริ่มหายไป พลังงานที่เราเคยส่งหาเขาทุกวัน พลังงานคือความคิดถึง ความโหยหาความอยากได้อยากมีเขา ที่เราเคยส่งไปให้เขาทุกวันทุกวันสัญญาณนั้นมันตัดลง มันไม่มีละ เราไม่ได้คิดถึงเขาเหมือนเดิม เราไม่ได้อยากได้เขากลับมาเราไม่ได้มีความรู้สึกโหยหาในตัวเขา พอเขาเริ่มขาดความรู้สึกนั้นพอพลังงานเหล่านั้นนะไม่ได้ถูกส่งไปหาเขา มันก็เลยทำให้เขา ค่อยๆหันกลับมา พอเขาหันกลับมาเขาเริ่มอยากเจอ พอเขาเริ่มอยากเจอเขาจะเริ่มอยากคุยกับเรามากขึ้นมากขึ้น มากขึ้น แต่ มันกลายเป็นว่าฉันได้สติแล้ว ฉันได้สติแล้วว่า ฉันไม่ได้อยากได้ผู้ชายแบบนี้ ไม่ได้อยากได้ผู้ชายที่ละเลยฉัน ไม่อยากได้ผู้ชายที่ฉันต้องไปนั่งง้อตลอดเวลา ไม่ได้อยากได้ผู้ชายที่ไม่ได้ให้คุณค่าไม่ได้ให้ความสำคัญฉัน ไม่ได้อยากได้ผู้ชายที่อยากเจอฉันเพราะถ้าเขาอยากเจอฉันเขามาหาฉันแล้ว แล้วฉันก็ได้สติคิดว่า สุดท้ายต่อให้เรารู้สึกว่าเขาใช่สักแค่ไหน มันก็ไปกันไม่รอดอยู่ดีแล้วฉันก็เลย เบนเข็มตัวเองออกมาได้ โดยที่ เราไม่สนใจกันและกันอีกเลย พอเราเริ่มปฏิเสธเขาได้มันจะกลายเป็น เราสามารถเอาชนะกิเลสของตัวเองได้ฉันสามารถเอาชนะความรักบ้าๆความรักโง่ๆของฉันได้สุดท้ายมันกลายเป็นว่าฉันเคารพตัวเองมาก ฉันเคารพตัวเองที่กล้าหาญพอที่จะปฏิเสธอะไรที่ไม่ใช่ ไม่เหมาะไม่คู่ควรกับชีวิตของตัวเอง พอเราเริ่มคิดแบบนี้ได้อะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือ เราเลือกคนที่จะให้เราจะให้เข้ามาในชีวิตของเรา ในระหว่างเส้นทางนั้นนะเราเอาเวลาไปพัฒนาตัวเอง ฉันลุกขึ้นมาเรียนรู้วิธีการ พัฒนาตัวเองทางด้านจิตใจ กลับมาฮีลลิ่งตัวเองแบบ 100% กลับมาเห็นบาดแผลข้างในของตัวเองว่าอะไรนะที่ทำให้เราลดแลกแจกแถมตัวเองเพื่อคนอื่น กลับมาเห็นว่าคนข้างในของเราอ่ะเขาต้องการสื่อสารอะไรกับเราบ้าง กลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น กลายเป็นว่า ฉันไม่ได้โหยหาใครเลย ฉันไม่ได้วิ่งไปไล่ล่าหาความรักเหมือนสมัยแต่ก่อนที่เลิกกับคนนี้ฉันต้องไปหาคนนั้น เลิกกับคนนั้นฉันต้องไปหาคนนี้ ฉันต้องมีใครสักคนอยู่ข้างๆ แค่ใครสักคนทักมาบอกว่าเหงาจังเลย ฉันก็วิ่งไปหาเขา ฉันเข้าใจว่าการที่เรายอมมากๆ มันจะทำให้เขารักเรา แต่มันเปล่าเลย ทฤษฎีนี้ไม่เคยได้ผล แต่การที่เรารักตัวเองและเคารพตัวเองมากๆ มันจะทำให้เขาเคารพเรา รักเราหรือเปล่าไม่ได้สำคัญ สำคัญที่เขาเคารพเรา เพราะต่อให้เขารักเราแต่เขาไม่เคารพเรา มันก็ไม่ได้สำคัญ มันไม่ได้มีค่าสำหรับฉัน พอใจของเรามันเริ่มแข็งแรง กลับมายืนได้ด้วยตัวเอง กลับมามีความสุขได้ด้วยตัวเอง สุดท้ายแล้วอะเราก็มีความสุขอีกครั้ง เราสามารถใช้ชีวิตได้เบิกบาน เราไม่ได้วิ่งตามหาความรักหรือคนมาเติมเต็ม เพราะเรารู้สึกว่าชีวิตทุกวันนี้มันแฮปปี้อยู่แล้ว เรากลายเป็นว่าเราดึงดูดคนอีกประเภทหนึ่งเข้ามา คนที่เคารพเรา คนที่ให้เกียรติเรา คนที่ไม่มาเล่นๆกับเรา และเวลาที่เขาเห็นเรา เขาจะปฏิบัติกับเราดี เราได้กลายเป็นผู้เลือก เลือกที่เราจะสานสัมพันธ์กับใคร เราจะไม่สานสัมพันธ์กับใคร เราไม่รับทุกคนที่เข้ามา เมื่อมีใครเข้ามาและไม่ได้ตรงโจทย์กับชีวิต เราก็ไม่จำเป็นต้องรับเข้ามา เมื่อเราเคารพตัวเองมากขึ้น เมื่อเรารักตัวเองมากขึ้น เมื่อเรากลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น เราหยุดลดเลิกแจกแถมตัวเองให้กับผู้คน หยุดยัดเยียดตัวเองให้กับผู้คน ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครก็ตาม เราจะพบอิสระของเรา เราจะรู้ว่า ถ้าเขาอยากอยู่ในชีวิตเรา เขาจะอยู่ และถ้าเขาไม่อยากอยู่ อะไรก็รั้งเขาไม่ได้ พอเราได้เรียนรู้เรื่องนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เวลาที่มีใครสักคนเข้ามา แล้วเขาอยากจะจากไป เราจะไม่ง้อ เราจะไม่ร้องขอ เราจะไม่อ้อนวอน แต่เราไม่ได้ปิดประตูขังเขา และเราไม่ได้ปิดประตูขังตัวเอง เราแค่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร หัวใจเราแข็งแรง เราจัดการกับความรู้สึกต่างๆที่เข้ามาได้ไวมากขึ้น เราจดจำความสุขของตัวเองได้ เราสร้างมาตรฐานของตัวเองขึ้นมา แล้วเราก็ใช้ชีวิตอยู่กับมาตรฐานของเรา เราไม่รู้สึกว่าเข็มนาฬิกาที่มันติ๊กติ๊กติ๊กทุกวัน มันคือตัวจับเวลา มันคือระเบิดเวลากำลังไล่ล่าเรา เพราะอายุเราถอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ฉันยังไม่มีใครเลยเราจะหยุดกังวลเรื่องนั้น เราจะกลายเป็นอิสระ จากความรู้สึกว่า เราจะต้องมีใครสักคน เพราะเราไม่จำเป็นต้องมีใครสักคน ถ้าใครสักคนนั้นไม่ได้ทำให้ชีวิตของเรา เป็นสุขในแบบที่เราต้องการ บางครั้งคำตอบของชีวิตมันอาจจะเป็นความสุขง่ายๆที่เราสามารถ มีได้ ด้วยตัวของเรา การกลับมา work กับตัวเองกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเอง หยุดไล่ล่า เขาแล้วกลับมาไล่ล่าความสุขให้กับตัวเอง มันไม่ได้หมายความว่า แกทุกคนต้องมาอยู่เป็นโสดนะชีวิตถึงจะเป็นสุข เปล่าเลย มันคือการที่ จงเป็นสุขในทุกขณะของชีวิตไม่ว่าวันนี้จะมีใครเข้ามาหรือไม่มีใครเข้ามา จงใช้ชีวิตอย่างเป็นสุขได้อย่างปกติ ถ้ามีใครสักคนเข้ามาจงโอบรับเขาด้วยความรักที่เธอสามารถมอบให้เขาอย่างดีที่สุด และเมื่อเขาต้องการจากไป จงอนุญาตให้เขาจากไปและใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างดีที่สุด เราจะไม่ ลดแลกแจกแถมตัวเองให้กับผู้คนอีกต่อไป เราจะหยุดไล่ล่าเขาแล้วกลับมาไล่ล่าตัวเอง ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ